สวัสดีครับ ช่องสันต์สนคนชอบเที่ยว
แต่นะบัวหิมะก็ไม่ได้ปลูกในบึงในหนองนะครับ แต่ก็บนพื้นดินธรรมดาเหมือนกับมันทั่วไป แต่เขาเรียกบัวหิมะ โอ้นะหลังจากที่รถเขาลากรถซิ่งขึ้นไปด้านบนแล้ว ก็มีผู้สนใจบันทึกภาพ ซิ่ง สนใจ อะโวคาโด โลละ6สตรอเบอรี่ก็สวยฮะ
อันนี้กล่องเท่าไหร่อะคะ จำได้ อันนี้กล่องเท่าไหร่คะ 120 บาทค่ะ
4 โล 100โอเคนี่ก็เป็นลานจอดรถม่อนแจ่ม นะครับ <coughs> เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมนะฮะด้านบนนู้นนะครับ พอเห็นนะฮะ นู่นนะสวยๆอยู่ด้านบนนู้นนะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปชมกัน นะฮะ รถไม่มีที่จอดจอดด้านล่างนี้ นะตรงนี้ก็เป็น ร้านขายของเยอะมากเลยนะฮะลานจอดรถเราลงไปทางออกนี้ เราไม่ได้ลงทางออกแต่เรากำลังจะขึ้นไป นะฮะนี่คือเส้นทางที่จะเดินขึ้นไปด้านหน้าเดินนำหน้าไปแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันว่า มีอะไร น่าสนใจบ้าง หรือไม่ นะครับสินค้าพื้นบ้าน อะโวคาโดแล้วก็พวกขิง นะครับมีบัวหิมะ มีความหลากหลาย มีผักสลัดมีฟักทอง โอเค ดอกไม้สวย นี่นะครับดอกไม้สวย นะครับ สวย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  หลากสีเยเบล่า ใช่ไหม ของข้างทางเนี่ยมันก็เป็นร้านขายของตลอดเลยเนาะ โอ้โห นี่ฟักทองญี่ปุ่น โอ้ผลละ30ว้าวว้าว นะครับ มีมันญี่ปุ่น30มีแต่ของต่างประเทศ ของแบบบ้านเรามีบ้างไหมมันไทยฟักทองไทย มีบ้างไหมมีแต่ของญี่ปุ่น โอเคนะครับ ก็มีมอเตอร์ไซค์ นะ มอเตอร์ไซค์ นั่งมอเตอร์ไซค์ขึ้นตรงนี้น้องๆเขา20 บาท ถ้าไม่อยากเดินขึ้นดอย200 เมตร ดอย200 เมตร ก็มีของขาย ข้าวมันปิ้ง มี3ไส้ ไม่ใช่ข้าวเหนียวปิ้งใช่ไหมเป็นข้าวมัน ฮะ อ๋อข้าวเหนียวปิ้ง มีไส้ถั่วไส้กล้วยมะพร้าว ว้าวว้าว นี่คุณแม่เดินได้เพราะว่าคุณแม่จะชมสินค้า ไปด้วย คุณแม่สนใจอะไร คุณแม่สนใจอะไรอ่ะ อ๋อเหรออ๋อเขาปอกแล้วใช่ไหม นี่นะฮะบัวหิมะอันนี้ยังไม่ได้ปอก อันนี้ปอกแล้วแช่เย็น แล้วอร่อยไหม
อร่อยค่ะหวานกรอบค่ะ
อันใหม่ไหมลูก
อันใหม่ค่ะ
โอ้ คุณแม่สนใจ โอเค เป็นไงรสชาติโอไหม
มันเหมือนมันแก้ว
อ๋อเหรอเหมือนมันแก้วเหรอ
หวานกรอบ รสชาติเหมือนมันแก้วเหมือนอ้อยค่ะแต่จะฉ่ำกว่า
อ๋อเหรอ
สรรพคุณมันแก้ว
โอ้
ลดความดันเบาหวานแก้ร้อนในค่ะลดคอเลสเตอรอลในเลือด
โอ้สุดยอด แล้วถามจริงๆเถอะ <coughs> เราเอามาจากไหนบัวหิมะ
ใต้ดิน
ปลูกข้างบนนี้ค่ะ
ปลูก
ค่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อมันเป็นต้นเถาเหรอนึกว่าอยู่ในน้ำแช่น้ำในบึง
ไม่แช่น้ำค่ะ มันอยู่ในดินค่ะ มันจะมีหัวของมันปลูก
คล้ายๆมันที่ปลูกกับมันแบบธรรมดาเนี่ยนะ
มันสำปะหลังค่ะ มันจะออกเป็นหัวเป็นหัวแบบนั้นเลย
แบบนั้น อ๋อเหรอแต่เขาเรียกเป็นบัวหิมะ
ค่ะ เป็นผลไม้ทานสด
แหมยัง
อันนี้ลูก
โอ้โหด้วยความเข้าใจผิดนะ คิดว่าอะไรรู้ไหม
ใต้ดินใต้ดิน
คิดว่าปลูกในบึงเหมือนบัว <laughs> เลยเรียกบัว โทษที <laughs> ได้ความรู้ <laughs> นะครับท่านผู้ชม พอเข้าใจแล้วนะบัวหิมะก็ไม่ได้ปลูกในบึงในหนองนะครับแต่ก็บนพื้นดินธรรมดาเหมือนกับมันทั่วไป แต่เขาเรียกบัวหิมะ นะครับนี่เข้าใจตรงกันนะครับ เคฟกูสเบอรี่ ว้าว80กล่องนี้ ลูกพลับ โอ้ลูกพลับหวานกรอบ ชิมฟรี โอ้นี่อะไรนี่อะไร เนี่ยท้อเหรอ โอ้ เซียนท้อ เซียนท้อสตรอเบอรี่ นี่อบแห้ง <coughs> ถุงละ260สตรอเบอรี่อบแห้ง400ก็มี250ก็มีหลากหลาย แม่สนใจอะไรอีกแล้ว ตามไปดู ตามไปดู อ๋อเสื้อม่อนแจ่ม โอ้มีร้านวิวด้วยเหรอ ว้าวว้าว
ตัวเท่าไหร่
นี่มีไอติมขึ้นมาขายด้านบนนี้ด้วยนะ ว้าวว้าวมากรองเท้า สุดยอด รองเท้าเด็กเล็ก เขาถักเนาะสวยมาก
แก้มแดงอ่ะ
เดินกันต่อ นะครับ ข้าวปลุกงา
อืมกินแล้วต
พิซซ่าดอย้
องมีน้ำไอ้นั่นด้วย
เหรอ
กิน มันจะจืด
มันเป็น เอาจริงเหรอ
ลองกินได้ค่ะ
ได้
อะไร
อ๋อ
แล้วก็จะมีน้ำอ้อยแถมไปให้ด้วยค่ะ
อ๋อ
อ๋อเราต้องมาปิ้งก่อนใช่ไหม
เอาไปเวฟ เอาไปเวฟเอาไปทอดได้ค่ะ
อ๋อ
หรือว่าไปปิ้งในกระทะก็ได้เฉย
ขอชิมก่อน
คืออะไร
ได้ค่ะ
ถ้าปลูกดอยแล้วไม่เราเห็นใน
ข้าว
ไอ้นั่น
ข้าวปลุกงา พิซซ่าดอย
อร่อยนะจะเป็นขนมที่เนี่ยค่ะ
<laughs> เขาท่าเขาท่า
มีกินเฉพาะหน้าด้วยใช่ปะ
ค่ะเฉพาะน้ำหนักอย่างเดียวแต่ตัวนี้เราขายตลอดกัน
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> เพราะว่าตัวนี้จะเป็นเนยขนม ของบนดอยเนี่ยค่ะ
อ๋อ
เออเขา
พิซซ่าดอย
เอาแป้งกับงามาผสมกันเหรอ
จะทำจากข้าวเหนียวค่ะ
อ๋อข้าวเหนียว
เออกำลังเดินขึ้น
อ๋อแล้วก็ผสมกับงา
เดินนะ
อ๋อ
นี่แหละ
แล้วก็เอาไปตำ
โอ้
ซื้อข้าวปลูกดอยอยู่
ตำตำ
เอามาตำตำ
นี่แหละเหนื่อย
ว้าวโอ้พอย่างแล้วก็โป่งเลยเนาะ
ค่ะ
อ๋อ
จะราดอะไรดี
แม่เดินเข้าไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวดาวเดินตามไปเดินไปเลย
จะเอาราดอะไรดีคะมีนมข้นน้ำผึ้งน้ำอ้อยค่ะ
อันไหนอร่อยสุดคะ
อ๋อ
น้ำอ้อยจะอร่อยนะเพราะน้ำอ้อยเป็นสูตรน้ำเดิม
อ๋อสูตรเดิมน้ำอ้อย
น้ำอ้อยและอีกอันหนึ่งมีอะไรนะคะ
มีน้ำผึ้งกับนมข้นค่ะ
อ๋ออันนี้ประยุกต์
ค่ะอันนี้เป็นน้ำผึ้งอันนี้เป็นน้ำข้น
น้ำผึ้งกับนมข้น
อ๋อ
เอาอะไรดีอ่ะ
ค่ะ
งั้นอ่ะ
โอ้
อันนี้อะไรนะคะ
อันนี้น้ำอ้อยค่ะน้ำอ้อยกับงาเป็นแบบนี้
นี่นะครับ
อันน้ำอ้อยดีกว่า
ข้าวปลุกดอยพิซซ่าดอย20 บาท นะครับพอได้ความรู้แล้วนะครับว่าเป็นอย่างไร
เอากี่ชิ้นดีคะสั่งได้นะคะ
อ้าวเราไปต่อ นู่นคุณแม่ไปนู่นแล้ว นะครับข้าวเยอะมาก นะฮะหลากสี นะครับ เป็นที่ระลึกของม่อนแจ่ม นะฮะ ว้าวว้าว คุณแม่ไปนู่นแล้วนะ นี่ขนาดคุณแม่เข่า ไม่ค่อยดี แต่พอเห็นสินค้า เหล่านี้แล้วคุณแม่มีกำลังใจเดินดูอ่ะ คิดดูแล้วกัน ปกติคุณแม่จะบ่นเหนื่อย บ่นเจ็บเข่า แต่รอบนี้ นินทาเลย คุณแม่เพลินคุณแม่เพลิน กับสินค้า ริมทางเดินขึ้นดอยม่อนแจ่ม เราเดินยังเหนื่อยเลย แม่ไม่บ่นเลยเนาะ ดีจัง สตรอเบอรี่ ว้าว มีหลากหลาย
วันนี้เก็บตัวสารไหม
เก็บไปแล้วเมื่อกี้อาจารย์ขึ้นมาเอาแล้ว
สตรอเบอรี่เยอะนะ มีส้ม3 โล 100รสชาติเป็นไงไม่รู้ นี่ โอ้ อ๋อมี รถซิ่ง มีรถซิ่งบนนี้นะครับจุดชมวิวตรงไหน อ๋อแล้วทางนี้ไปไหนอ๋อขึ้นไปร้านกาแฟ อ๋อกาแฟ กับสวนดอกไม้ มีร้านค้าด้วย มีรถซิ่งด้วย ว้าวว้าว ใครสนใจรถซิ่งก็เชิญ นะนั่งรถ เขาพัฒนาเนาะ ตรงไหนเป็นเบรก
เราเดี๋ยวจะตอบไปด้วยนะ
นู่นครับ แล้วก็มีเบรก
เราไปด้วยกันเหรอ
นี่รถนะ
มอไซค์ไม่จอดให้เลยเหรอ
สภาพรถ โอ้ตรงนี้น่าสนใจ
ก็ไปเสียเลยนะ
นี่ก็อ๋อนี่ร้านซ่อมเหรอ ใช้ยางอ๋อ มีร่องให้เล่นด้วย โอ้นี่สภาพรถรุ่นแรกๆโชว์อยู่ นะครับมุมสวยม่อนแจ่ม โอ้ร้านซ่อมรถซิ่ง นะฮะ อ๋อซื้อบัตร นั่ง นะฮะ อ๋อห้องน้ำข้างบนนี้ชมวิวสูงม่อนแจ่ม100 เมตร โอ้นู่นไง โอ้น่าสนใจเดี๋ยวขึ้นไปนิดนึง คุณแม่ยังเพลินอยู่ตรงไหน โอ้คุณแม่มานี่แล้ว มามีขึ้นไปที่ สะพานชมวิว อยู่ด้านบน100 เมตร เดินนะมั้ง หรือว่ารถนี่ ไม่รู้ ไอ้สะพานอยู่ตรงไหน
อยู่ข้างบนเดินไป20 เมตร
อ๋อเดินไป20 เมตร
ไปชมวิวได้
ชมวิวได้โอ้ อ๋อ อันนี้รถขึ้นสำหรับคนซิ่งลงมาใช่ไหม
ตัวนี้อย่างเดียว
อ๋อนี่คนร้อยร้อยร้อยแล้วเขาก็ลากขึ้นไปไว้ข้างบน โอ้
จะไปชม วิวก็ต้องเดินขึ้นไป
อ๋อครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปชมวิวหน่อย แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปทางด้านเนี้ยตรงไปด้านนู้นนู่นเห็นนั่นอีกจุดหนึ่ง เพราะมีหลายจุดให้ชม โอ้แล้วยังมีซากุระบานอยู่ต้นนะสีชมพู นะพูดอย่างนี้อาจจะไม่ค่อยเห็น ซูมให้ดูหน่อย โอเคนะครับ คุณแม่เรียกให้ไป บนเนี้ยที่เห็นเนี่ย สะพานชมวิว น่าสนใจเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปเป็น บรรยากาศวิถีชีวิต นะชาวม่อนแจ่ม ครับ อยู่ม่อนยิงหน้าไม้3 ดอก 20 บาท นะครับ ร้านค้าเยอะ ดีใจวันนี้คุณแม่ไม่บ่น
ฮะ
คุณแม่ไม่บ่น
เดี๋ยวกลางคืนเนี่ยจะบ่น
อ๋อบ่นกลางคืน โอเค <laughs> ยอดดอยม่อนแจ่มคอฟฟี่ โอ้สวนกาแฟสะพานชมวิวด้วยคุณแม่ มีกาแฟมีสะพานชมวิว น่าสนใจน่าสนใจ
โอ้โหกินส้มตำน่ากิน
นะดูนะบรรยากาศเขาดีตรงไปนู่นนะครับเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่ง ที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราค่อยไป แต่เราไปสะพานนี้ก่อน นี่ก็มีสะพานชมวิว ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไง แถมมีร้านกาแฟด้วยนะครับ <coughs> บริการให้เช่าชุดด้วยนะสูงสุด ของม่อนแจ่ม ไกลๆพูนพอมองเห็นนะครับ เห็นไหมฮะ จุดสูงสุดของม่อนแจ่ม นะจุดนี้เดี๋ยวเขาก็ลากรถขึ้นมา ลากรถซิ่ง เอามาไว้ด้านบนนี้ เพื่อให้ท่านที่ สนใจขับรถซิ่งถ่ายภาพ บันทึกภาพเป็นที่ระลึก รถซิ่งแมวเฮ้ย ชาวม่อนแจ่ม นะครับ นี่โอ้โหมีสวนดอกไม้สวยด้วยอ่ะ ดูมีหน้าล่ะ คนที่สนใจอ่ะ นี่เอง เข้าไปชมได้ มุมตรงนี้ มุมนี้ก็มุมสวยอ่ะ คุณแม่สวยนะดอกไม้สวยมากเลยเขาประดับเอาไว้ ว้าวว้าว สวนแล้วก็สะพานอยู่นู่น แต่ตรงนี้ก็สวยแล้วล่ะ จุดสูงสุดเขา เดินขึ้นไปจุดสูงสุดทางด้านนู้นน่ะ นู่นน่ะจุดสูงสุด นะเห็นไหมฮะ แต่ตรงนี้ก็สวย เดี๋ยวขอถ่ายภาพหน่อยนะคุณแม่ คุณแม่ action หน่อยนะ เย็นดีนะครับ ลมเย็นๆพัดมาเอื่อยๆแล้วก็วิวสวยมาก ดูนะครับ บรรยากาศสุดยอด นะครับ มุมสวย นู่น มีสวนสวยด้านล่างนี้ด้วย นะครับ นะฮะมีม่วงมงคล สีม่วงสวยงามมาก นู่นจุดสะพานชมวิว แล้วก็มีดอกไม้ นี่นะฮะ บ้านที่อยู่พื้นล่าง อีกส่วนหนึ่ง แล้วก็ทิวเขา อันนี้ก็เป็นความสวยอีกมุมหนึ่งนะครับ สวยมากเลยมองเห็นทิวเขา ไกลๆซ้อนกันเป็นชั้นๆนะฮะ ดูนะฮะ โอ้ส่วนหนึ่งก็มีหมอก บางๆทำให้มองเห็น ทิวเขาที่อยู่ไกลๆนั้นเรื่อยๆนะฮะ ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า เป็นทิวเขาอะไรบ้าง นะ ไม่แน่ใจ ดอยถนนด้วยไม่แน่ใจ แต่ตรงนี้สวยสวยมาก ลมเย็น คุณแม่
อันนี้ต้นกาแฟ
หายเหนื่อยยัง
อืม
หายเหนื่อยไหมครับ
ดีดีขึ้น
ดีขึ้น
ขาหายปวดแล้ว
หายเลยลืมเลย
ลืม
เจอวิวสวยคุณแม่เลยลืมเลย
เจอวิวสวย
บรรยากาศดีขอเชิญชวนท่านผู้ชม เข้ามาเยี่ยมชมม่อนแจ่มได้นะครับสวยงามมาก นะฮะ มีดอกไม้เข้ามาประดับประดาไว้ที่ร้านกาแฟม่อนแจ่ม นะฮะมีสะพาน ชมวิวด้วย จุดสูงสุดของม่อนแจ่ม อยู่ด้านนู้นนะฮะสวยงามมาก นะฮะ
สวยนะ
มี สวยสวย นี่ดอก
ดอกกิมาล่าค่ะ
เยเบล่าเยเบล่าเนาะ
อืมเยอะ
น่าจะเยเบล่าเยเบล่าสวยมาก สีเหลืองสี สาดแล้วเนาะ สวย เขาประดับไปสวยงาม <coughs> อันนี้คือบรรยากาศ ที่ร้านกาแฟ ม่อนแจ่ม นะครับ
อ๋อ ใกล้ๆต้นไม้ อ๋อ แดดจะมาไม่ถึงเฉยๆแต่ฝั่งนู้นก็ร้อนปกติ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ เมื่อคืนอุณหภูมิเท่าไหร่ครับ
อุณหภูมิใช่ไหมคะอยู่ประมาณช่วงเนี้ยประมาณ17
ครับ
18
อ๋อ
บางวันก็ลงมา15 16เลยมันแล้วแต่วันเลยค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ครับ โอ้ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับ ได้ข้อมูลนะฮะว่าอากาศบรรยากาศที่นี่เป็นอย่างไร นะครับก็อยู่ประมาณ10 กว่า นะฮะพาคุณแม่ไปชมอีกจุดหนึ่ง นะครับนะหลังจากที่รถเขาลากรถซิ่งขึ้นไปด้านบนแล้ว ก็มีผู้สนใจบันทึกภาพ ซิ่งรถซิ่ง ม่อนแจ่มนะครับดูนะ สุดยอดเลย เห็นไหมฮะ พอเห็นนะครับบรรยากาศ นะฮะ ต้องการบันทึกภาพ
มาได้พ่อมาแล้ว
มาอีกขบวนนึงเหรอมาอีกชุดนึงแล้ว พูดมาเดียวเลย
มีคนเดียว
โอ้ไม่ดี โอ้ขับคนเดียวเลยเนาะ โอ้ลงมาแล้ว ต้องคอยเบรก คันหลังจะแซงกันหน้าไหม
ถ้าระวัง
มานี่แล้ว คันนี้แล้ว คันหลังจะแซงกันหน้าไหม ว้าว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  ว้าวว้าว คันหน้าร้องลั่นเลยคันหลังจะแซงแล้ว เห็นไหม โอ้โหสุดยอด
เขาต้องสอนนะ
โอ้โหโอ้โหอย่าเบรกให้ดีแล้วกัน ถ้าเบรกไม่ดีก็ชนกำแพงนู่นเลยประตูลง
เออนะก็มีเบรกไอ้ข้างหน้า
โอเคใช้ได้ปลอดภัย แคล้วคลาด <laughs> โอเคนะครับท่านผู้ชมก็เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆ
เดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาอีกอ๋อรถเขาลงมารับแล้ว
อ๋อมีรถลงมาลากกลับขึ้นไปคนถอยนี่ก็เก่งมากเลย ถอยลงมา ถอยลงมา ถอยถอยถอยลงมา เพื่อไปลากรถ เอาไว้นั่นบน แล้วถ้าท่านสนใจเขาคงขึ้นนั่งตรงนี้ นั่งบนนั้นไปด้วยโดยสารไปด้วย แล้วก็ขับลงมานะ โอเค ก็เป็นกิจกรรม บนม่อนแจ่มนะครับจะไป ม่อนด้านโน้นนะจุดชมวิวอีกหนึ่งจุด จุดชมวิวอีกหนึ่งจุด ด้านนู้นนะครับเดี๋ยวคอยติดตามชมนะครับ